สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสี ถ่ายทอดสดเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่สี่กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นเพลิงพรัญชัยพบกับทางด้านเพชรนิยม เอฟเอ กรุ๊ปพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ คู่ที่สองก็จะเป็นอำนาจเดชสิทธินายกโมดพบกับทางด้านมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ คู่ที่สาม คู่มหาหินกับอำนาจเดชพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นทศกัณฐ์ช้างนครศรีพบกับทางด้านสุดหล่อสจโต้งปราจีนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ และปิดท้ายรายการโดยดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นเพลิงพรัญชัย มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรนิยมมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง เช่นเดียวกันลดไปคนละ ศูนย์จุดสอง นะครับ อำนาจเดชมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดส่วนมหาหินมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง ทศกัณฐ์มา หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์เท่าพิกัดสุดหล่อก็มาเท่ากันครับหนึ่งร้อยสิบหก ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัดส่วนพรเสน่ห์ก็มาเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัด แฟนคลับก็เลยนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอท พี เค สองสี่ สิ่งดีที่ผมแนะนำผมอยากให้เข้าไปสัมผัส เข้าไปศึกษาหาความรู้กันนะครับทั้งหมดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีนะครับ แล้วก็ที่นี่ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงิน ต่อไปมาดูราคาเรทครับคู่แรกนั้นเพลิงพรัญชัยกับเพชรนิยมเรทเปิดใหม่ๆเพชรนิยมเป็นต่อสิบเก้าเดือนนี้ใครต่อรองนะครับคู่ที่สอง ธีรเดชชนครศรีนะครับ พบกับมหาหิน นักบินอะไหล่ยนต์นะครับเรทเปิดให้ธีรเดชเป็นต่อสิบเก้า ทศกัณฐ์สุดหล่อครับสุดหล่อเป็นต่อสิบเก้าดีเซลน้อยกับพรเสน่ห์พรเสน่ห์เป็นต่อสิบเก้าราคาเรทวันนี้เบียดนะครับเบียด มาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะคู่แรกนั้นเพลิงพรัญชัยกับเพชรนิยมเพลิงพรัญชัยหนักแรงเหลี่ยมดีอาวุธคมส่วนเพชรนิยมเนี่ยหนักแรงทุกลูกเขาในเหนียวหนึบแต่ผมยังมองว่าหน้าเสือของทีมงานพรัญชัย ความฉลาดหลักเหลี่ยมดี อาวุธคมผมชอบไปที่เพลิงพรัญชัยครับคู่แรกรายการเรทไม่แพงครับเรทเหลือใครต่อรอง คู่ที่สอง ธีรเดชชานครศรีนะครับ พบกับท่านมหาหินนะมหาหินตัวนี้ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชร ที่เดชเข่าในแข็งแกร่งเดินจับเดินตีคล้องตี ต้นๆนี่มีโอกาสพลาดโดนหมัดโดนศอกร่วงหล่นได้ลงทุนลองไปที่มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์เป็นทีเด็ดในรายการครับวันนี้ คู่ที่สองนะครับ มหาหินคู่ที่สามทศกัณฐ์กับสุดหล่อเข่าเจอเข่าทางด้านทศกัณฐ์เหนียวหนึบฟอร์มสดสุดหล่อนี่ เข่าในแข็งแกร่งแต่ว่าโดนศอกไม่ได้นะครับของแสดงศอกวันนี้ทศกัณฐ์มีโอกาสพลิกชนะได้ถ้ามีศอกถ้าเข่าต่อเข่าผมมองว่าสุดหล่อดีกว่าวันนี้เข้าไปที่สุดหล่อสจตรงบาจินครับระวังแค่ศอกอย่างเดียวนอกนั้นดีกว่านะครับเพลงรายการวันนี้ดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์กับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ ดีเซนน้อยฝีมือดีอาวุธหลากหลายเหลี่ยมดีพรเสน่ห์นี่เข่าในแข็งแกร่ง เดินจับเดินตีเขาเกมนะครับสำหรับดีเซนน้อยวันนี้น่าลงทุนลองที่ดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ช่วงหลังร่างกายกลับมาเข้าที่วันนี้น่าติดตามครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบในคลิปหน้าสวัสดีครับ